สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของพี่นัทนะครับเพิ่นเอาเลขแม่เขียวน้อยกับแม่เก๋มาตีนะครับตีแม่นๆเด้อนะครับถือสามตัว สามตัวตรงสี่งวดซ้อนนะครับล่าสุดก็จับหนึ่งศูนย์ให้พี่น้อง FC ก็มีโชคกันนะครับทั้งช่องเลยนะเอาลองไปติดตามต่อครับว่างวดนี้นะครับพี่นัทเพิ่นจับตัวใดให้เลขสามตัวกับเลขสองตัวให้มาบ่หลายคือเก่าลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับวันนี้มารวยกับพามาตามแนวทางของ พี่นัทเนาะพี่นัทนี่เป็นผู้ใดนะครับ FC หลายคนก็ถามเลยว่าเราเป็นผู้ใดนะครับ พี่นัทนี่เป็นแฟนแม่เขียวน้อยบ่ หรือพี่นัทนี่เป็นผู้ใดนะครับก็สิเว้าสู่ฟังนะครับ ก็สิ ตามเลขมาให้นะครับพี่นัทนี่เราเป็น FC คือเฮานี่ล่ะครับคือพี่น้องทุกคนนี่ล่ะที่เขามาชมทางช่องของเฮานะครับ เพิ่นก็สิมาเบิ่งเลขของแม่เขียวน้อยนะครับ มาเบิ่งของเลขแม่เก๋ แล้วเพิ่นก็จะไปตีเอานะครับ ล่าสุดนี่เพิ่นก็ตีเข้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ว่าหลายคู่นะครับจุบจับสามตัวแค่สามคู่สองคู่ แล้วก็จับ เลขสองตัวสองคู่เท่านั้นนะครับ หมดก้อนเนี่ยเราจับเจ็ดศูนย์ กับศูนย์หนึ่งได้พอดี
ครับ
ก็เข้าของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเพิ่นสุดยอดเลยเนาะ สำหรับพี่นัทเราเป็นคนที่ ที่ตามแม่เขียวน้อยแม่เก๋ตลอดนะครับ ชมทางช่องเฮานี่ล่ะ เพิ่นได้ตัวใดตัวเด็ดเพิ่นก็สิไปซื้อ ก่อนหน้านั้นเราก็ถือเลขสามตัวนะครับ ถึง สี่เทียซ้อนเนาะนะครับ ยากคือได้คนที่เอาเลขเพื่อนมาตีเลยถือสามตัว
เนาะ
สี่เทียซ้อนเนี่ยพอดี แปลกไว้จะว่านะครับ เอาเบิ่งของพี่น้องนะครับล่าสุดนี้เราใหายไปวันนะ นะครับ เราจับจากของไม่เขียวน้อยจากไม่เก๋นะครับ กลายมาหนึ่งศูนย์ครับเจ็ดศูนย์เท่านั้นนะครับ เลขออกก็ศูนย์หนึ่งเนาะพอดี
ครับ
อืม ก็ถือว่าเพิ่นจับเลขแม่นนะครับ เพิ่นบ่ได้ไปเอาเลขมาจากไสเด้อนะครับเพราะได้มันว่าเพิ่นฝันเองนะครับ เป็นความฝันของแม่เขียวน้อย กับความฝันแม่เก๋ เพิ่นมักจะมาตีใส่กันสองคนนี้นะครับ เพราะว่าสองคนนี้เป็นนางเอกช่อง กับนางร่อง <laughs> นางร่องก็สิเป็น
โอ้แต่ว่าเพิ่นตีเก่งนี่
ตีเก่งว่าน่ะ
เก่งเก่ง
ครับ นางร่องก็สิเป็น แม่เก๋เพิ่นนะครับ นางเอกก็สิแม่เขียวน้อยนะ
ครับ
นางร่องมาจากไสว่าแต่แม่เก๋แล้วว่าเขาบ่เป็นนางเอกหรอกเป็นนางร่องนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยตั้งฉายาว่านางร่องว่าซั่นนะครับ พี่นัทว่าเพิ่นก็มักนะครับ มักเลขรถขนเข่าล่ะเพิ่นว่า มักเลขเลขรถขนเข่า ของที่ภาพบกรถไหม
อืม
ภาพบกรถแล้วก็จอดได้เลขมานะครับ แต่ที่มันเป็นตัวเลขเพิ่นว่าได้มักเพิ่นมักเลขที่ขนเข่า ก็คือเลขรถคือหนึ่งสอง เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ อืมเพิ่นก็เลยจับมาให้เป็นเก้าเจ็ดนะครับ เลขไม่เขียวน้อยเอ่อแม่เก๋เนี่ย รู้สึกว่าเพิ่นจะมักในหลวงรัชกาล ที่สิบนะครับ ไปจับมือประชาชนไปให้กำลังใจประชาชนนะเพิ่นก็เลยว่าเก้าเจ็ดว่าซั่นนะครับ จับมือเนาะอาจจะเป็นเจ็ดเพิ่นว่า ในหลวงเป็นเก้า นะครับเพิ่นก็ตีมาสั่นนะครับ ส่วนสามตัวเพิ่นก็ตีให้มาคือกัน
จับใจความบ่ได้
นะ
จับใจความบ่ได้ให้หมอรวยจัดการ
อืม ครับผม ส่วนสามตัวเพิ่นก็มักมาคือกันนะครับ เพิ่นจับให้มาเป็นสองเจ็ดเก้านะครับกับห้าเก้าเจ็ดซ้ำนี่นะครับ ที่เราเลขหลายๆตัวของสองคนเนี่ย เพิ่นจับได้แค่ซ้ำนี่ละพอดีสองคู่
อืม
เป็นเลขสองตัวสองคู่แล้วก็เลขสามตัวสองคู่
จับใส่กันแล้วบ่นี่
ครับจับมาแค่นี้แต่ว่าตัวอื่นมันก็ซื้อกัน
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นให้น้ำหนักหน่อย กันได้เลขไม่เก๋เลขไม่เขียวน้อยล่ะ ตัวใดเพิ่นมักมันก็ซื้อคือเก่านะครับแต่ว่าส่วนที่เพิ่นให้น้ำหนักหมายถึงว่าเพิ่นมักก็โม่นะ เพิ่นคัดที่เพิ่นมักก็โม่ที่ลงน้ำหนักก็โม่ เอามาให้นะครับพี่น้อง ตัวอื่นก็อาจไปเบิ่งตัวอื่นในหันก็ได้ในฝันไม่เขียวน้อยฝันไม่เก๋นะครับ เบิ่งใส่กัน แต่ว่าตัวที่เพิ่นคัดให้มาเน้นๆก็มีแค่เท่านี้ล่ะ มีเลขสองตัว สองคู่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับส่วนสามตัวก็สองเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดซ้ำนี้นะครับสำหรับพี่นัท เอฟ ซี ก็ ถามเลยเจ้าเศร้าพอละเพิ่นก็ให้มาวาง บ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะนะครับบ่ายสอง หรือบ่ายโมงนี่ล่ะ มาเลยก็แล่นหาคลิปเพื่อกันเดียว เพราะว่าการหาคลิปนี่มันเป็นเลขฝันเนาะ มันต้องแล่นหาผู้นั้นแล่นหาผู้นี้นะครับบางที่ก็อาจจะลงมาทันใจ แต่ก็ถือว่าโอเคดอกซ้ำเนี่ย พอติดตามได้พอท่านอยู่สำหรับการซื้อบ่เสียหายไปไหนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็เหลือเวลาหลายชั่วโมงอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับว่ามักน้ำแม่ เจครับ แม่เขียวน้อยบ่นะครับก็ลองไปเบิ่งทั้งสองคนแล้วมาเทียบใส่ของพี่นัทนะครับ มามักตรงกันครับพี่นัทบ่นะครับ เพราะว่าตัวเพิ่นนี่ อืม บ่ได้มาจากพื้นเด้อนะครับ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนเด้อนะครับเพิ่นว่าบ่ถือแกว่ากันเด้อนะครับ ตัวเพิ่นก็บ่ได้ฝันเอง เอามาจากแม่เขียวน้อยกับ แม่เก๋เท่านั้นนะครับบ่แม่นเลขฝันเพิ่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 นมักตัวใดเพิ่นก็เขียนลงให้ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันนะครับ ตัวเพิ่นบอกว่าจะว่าให้กันเด้อบ่ถือเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ใส่พิจารณาการรับชมเนาะให้มักนำก็จะซื้อนะครับบ่มักก็ ก็แล้วแต่เนาะก็ลองเบิ่งนะครับไอ้บ่ถือก็อย่าว่าเพิ่นเอาตามนั้นพี่น้องลองเบิ่งนะครับสำหรับเลขพี่นัท เอาเบิ่งเด้อพอลี่ตรงถุงของบ่นะครับ
ตรงครับตรงครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อนะครับ เอาชัดเจนเนาะนะครับ
ชัดเจน
สำหรับเลขพี่นัทนะครับเก้าห้านะครับสองคู่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวก็สองเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับเป็นเลข พื้นบ้านฟังเล่าแรกนี่เด้อนะครับพี่น้องมักน้ำเพิ่นบ่นะครับมักก็เรียกซื้อนะครับตามนี้ละ สามตัวเพิ่นให้มาแค่สองคู่ ให้บ่มักน้ำเพิ่นก็ไปเบิ่งในคลิปไม่เจ๊ เบิ่งในคลิปไม่เขียวน้อยเนาะได้เลยนะครับ สำหรับเลขพี่นัทเด้อนะครับ คนตีเลขแม่นเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือว่าประจำเด้อ
อืม
โดนแล้วมันจะหลุดลงงวดเดียวแล้วว่ะ อืมแต่ว่าล่าสุดนี่สามตัวแตกสี่เทียซ้อนนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็จับหนึ่งศูนย์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมีโชคกันหลายคนอยู่นะครับก็ได้ร่วมทำบุญกฐินนำกันอยู่นะครับก็ถือว่าก็ได้ส่วนหนึ่งมาจากพี่นัทที่เพิ่นจับตัวเลขเน้นๆตัวแม่นๆมาให้นะครับเป็นความฝันระหว่าง แม่เขียวน้อยนะครับกับแม่เก๋เนาะ ก็ลองเราติดตามเราชมเด้อนะครับมักน้ำบอนะครับ มักก็เลือกซื้อเลือกหาเนาะนะครับ ตามนี้ครับผม ชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
จริงครับชัดเจน
ครับผม แล้วก็มีนะครับกสิตามมาอีกกสิมีผู้อยากได้โค้งสุดท้ายมีเขียวหน่อยอยู่ มีเขียวหน่อยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะไปตามให้เนาะโรคของพี่นัดแล้วก็จะไปตามแม่เขียวหน่อยต่อกันเฮานะครับ
อ๋อ
ว่าแม่เขียวหน่อยเพิ่นเน้นตัวไหนเพิ่นซื้อตัวไหน หรือเพิ่นฝันไหมบ่นะครับ อันนี้เขาเบิ่งของพี่นัดก่อน เบิ่งพี่นัดแล้วเสร็จจากนี้ผมก็มาเลยก็จะไปหาแม่เขียวหน่อย นะครับ ไปตามให้คือเขา อ่าส่วน พอคมก็ไปตามมาแล้วนะครับพอคม หมดก้อนสามตัวแตก งวดนี้ไปแล้วถ้าได้ฝันอยู่พอดี
อ๋อ
เพิ่นว่ามื้ออื่นลองมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามื้อแรกเป็นวันศีลเนี่ย ก็ก็อาจจะฝันถึงวันศีลใหญ่ก็ได้นะครับส่วนแม่เพชรก็ได้มาแล้วเด้อนะครับแม่เพชร เลขตัวเดียวหางเดียวผีมากระซิบ อาจจะเป็น ผู้เก่าก็ได้ที่บอกถึงสองงวดซ้อนเนาะ ที่เป็นผีที่มาบอกนะครับ วันนี้เพิ่นก็ได้มาตัวเดียวเดี๋ยวก็ตามต่อนะสำหรับแม่เพชรเนาะ อืมก็จะพยายามทยอยลงให้ ห้ามพลาดนะครับสำหรับในทางดีๆของช่องหมารวยนะครับกับเบตุยเนาะ
ครับครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งสองช่องละตั้งจะได้ บ่พลาดโอกาสนะครับ ส่วนผู้ใดรอพี่นัทก็คงจะสมหวังแล้วนะครับให้บ่ถือแก่ว่าเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นบ่ให้เฮาอีกเด้ <laughs> พี่นัทเราก็ใจดีดอกแต่ว่าเราย่านคนว่าเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าแม่นคนฝัน ตัวเพิ่นแค่จับจากมีเขียวน้อยจับจากมีเก๋มาแบ่งปันซื่อ อ่าพี่น้องผู้ใดมักนำเพิ่นก็เบิ่งเอาเนาะ มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ห้ามว่ากันเด็ดขาดเด้อนะครับอืมให้ว่ากันหมอรวยขออีกเพิ่นบ่ให้ก็ซอยบ่ได้เด้
<laughs>
<laughs> นะครับ เพราะว่า
โอ้สุดยอดแล้วเพิ่นจับให้จับซอยนี่ขอท่าเลย
เออจับซอยว่าจับแม่นแหม่
จับแม่นพร้อม
คนจังได๋จับเลยเพิ่นถึงสามตัวสี่เที่ยแล้วเนาะ
อืมแม่นแม่น
ล่าสุดเนี่ยก็ยังเข้าอีกหนึ่งศูนย์เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นจับเลขแม่นทั้งเด้เติบเลย
แม่นแม่น
ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่เพิ่นเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ แม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดูแลคนป่วยดูแลแม่เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ได้เงินจากตัวนี้นะครับไปซอยแม่นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเพิ่นค้ำพ่อค้ำแม่เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่นัทหลายๆเด้อนะครับก็ขอให้หายไวๆ นะสำหรับแม่เพิ่นนะครับขอให้หายไวๆเดี๋ยวไปกฐินจะขอพรท้าวเวสสุวรรณให้เนาะเพิ่นบอกอยู่ว่าให้แม่เขียวหน่อยขอให้ในเด้อว่าซั่นขอองค์ปู่ให้แม่เราบ่เจ็บบ่ปวดแน่ขอให้เพิ่นหายไวๆจังซี่เนาะนะครับ ให้เป็นก็อย่าให้เจ็บอย่าให้ปวดจังซี่เดี๋ยว มื้อใดไปกฐินจะให้แม่เขียวหน่อยขอพรให้เด้อนะครับเอาให้โชคให้มันนะแม่นัดเอ้ยพี่นัดเด้อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม